แล้วลูกงอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เข้าไปในสวนของพี่ชาย เป็นสวนของมะริดไทย เห็นผลสุกอยู่10 กว่าลูกก็เลยเก็บมา แล้วจะมาทดสอบกัน ว่ารีวิวว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่แฟนผมก็กำลังผ่าหั่นมาดู รสชาติเป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
หวานเย็นเย็น
หวานเย็น
ค่ะอร่อยดี
แต่ป้าบอกว่ากลิ่นมัน คล้ายอะโวคาโดแต่มันจะไม่หวานมันแบบอะโวคาโด
ถ้า
รสชาติอิงจัง ฝาดนิดๆแบบคล้ายๆมะพร้าว แต่หวานแบบเย็น
เย็นเย็นแบบลูกพลับจีน
ๆรสชาติ ค่อนข้างโบราณหน่อยนึง ถ้าเกิดคนที่ชอบ รสชาติแบบหวานเย็นๆชืดๆก็น่าจะชอบ
ไม่ได้หวานมากหวานเย็นหวาน
เป็นผลไม้ไทย อีกชนิดหนึ่งที่ปัจจุบันมีคนเริ่มปลูก เยอะมากขึ้น ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู
ผลไม้หา
นี่คือ
เมล็ด
ผลไม้หายากชนิดหนึ่ง นี่มันเมล็ดของมันเดี๋ยวก็จะเอาไปผึ่ง
ขยาย
ลมไว้แล้วไป ขยายพันธุ์ เมล็ด ผลไม้ไทยหายาก ในสวนของพี่ชายมีอยู่หลายสิบต้นแล้วตอนนี้หลายต้นก็มีลูกก็จะออกลักษณะนี้ ลูกโตประมาณ ไดมิเตอร์เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้ว
เท่าลูกแอปเปิ้ล
2 นิ้วครึ่ง
เท่าลูกแอปเปิ้ล
เท่าลูกแอปเปิลคุณ ภรรยาบอกว่างั้น ครับขอบคุณครับ